พระคาถาบูชาพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ สวดเพื่อขอให้หายป่วย และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นหมอที่รักษาพระพุทธเจ้า และเคยรักษาพระเจ้าพิมพิสาร ท่านถือเป็นบรมครูของวงการแพทย์ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังยกย่องหมอชีวกโกมารภัจจ์ เชื่อว่าผู้ใดก็ตามได้ท่องพระคาถาพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นี้ ส่งผลให้ กายใจได้มีความแคล้วคลาด เบาใจสบายใจ โรคภัยไข้เจ็บ ทุเลาเบาบาง เรามาสวดไปพร้อมๆกันค่ะ รวบรวมสมาธิ พระคาถาอัญเชิญบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม นะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง กะรุณีโก สัพพสันตานัง โอสถะ ทิพพมันตัง ปะภาโส สุริยาจันทัง โกมารภัจโจ ปะกาเสสิ วันทามิ ปันทิโต สุเมธะโส อโรคา สุมะนา โหมิ กล่าวคาถารักษาโรค นะอะ นะวะ โรคา พยาธิ วินาศสันติ นะอะ นะวะ โรคา พยาธิ วินาศสันติ นะอะ นะวะ โรคา พยาธิ วินาศสันติ กล่าวตาม ข้าพเจ้า ชื่อ ขอบารมีบรมครูปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์ ช่วยคุ้มครองให้ข้าพเจ้า พ้นจากโรคร้าย ภัยเวร โรคเวร โรคกรรม ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส หากเจ็บป่วยตามสภาพสังขาร ขอให้พบหมอดี ยาดี ขอให้อานิสงส์แห่งแรงอธิษฐานนี้ คุ้มครองข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เทอญ เชื่อกันว่าหากสวดพระคาถานี้เป็นประจำ คาถาบูชาหมอชีวกโกมารภัจจ์ บรมครูทางแพทยศาสตร์แล้ว จะช่วยปัดเป่า ทุกกาย ทุกใจ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจ ให้แก่ผู้ป่วยและญาติมิตรได้ สาธุ